สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ วันนี้นะคะก็มาเยี่ยมบ้านลูกค้านะคะ ลูกค้าหลังนี้เพิ่งจะโอนไปได้ประมาณสัก 4-5 เดือน ก็มาพบปะเยี่ยมเยียนลูกค้า บ้านเลขที่ของน้องเขานะคะ 91/19 นะคะ ชื่อน้องมาม่า เดี๋ยวไปดูกันนะคะบ้านเขา หลังนี้นะคะเป็นบ้านหลังหัวมุมนะคะ เป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ ว่ามาอยู่บ้านหลังนี้แล้วเป็นยังไง ก่อนกู้ก่อนซื้อจะเป็นยังไง ไปพบลูกค้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องมาม่านะจ๊ะ
สวัสดีค่ะพี่เล็กดีใจจังเลย
ก่อนหน่อย จริงๆแล้วน้องอยู่กรุงเทพเนาะแต่วันนี้น้องมาก็เลยแวะมาหาน้องซะหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่น้องขาเชิญเข้าบ้านเลยค่ะเชิญเลยนะคะ
เดี๋ ยวขอไปพบที่บ้านหน่อยขออ่านค่ะ เดี๋ยวพี่ขอถามหน่อย เริ่มแรกที่ก่อนจะมาซื้อบ้านหลังนี้เนี่ย
ได้เลย ค่ะ
มาม่าหาบ้านไว้ไหม
หา หาเยอะหาหลายโครงการค่ะพี่เล็ก
ไปดูหลายโครงการเลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ครั้งแรกเข้ามาในเพจเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช้เข้ามาในเพจ
พี่เล็กเชื่อไหมเข้ามาประมาณ3 ปีนะก่อนที่หนูจะมาหาพี่ที่นี่
ค่ะ
ใช่หนูก็คิดว่าจะตอบโจทย์คนที่อยู่หรือเปล่าใช่
ตอบโจทย์ไหม
ตอบมากๆนะตอนนี้
ตั้ งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ว่าเราจะกู้ได้ไหม
โอ้โฮเครียดเพราะว่าเรากู้คนเดียวอะค่ะเราไม่ได้มีกู้ร่วม
เครียดใช่ไหม และเนื่องจากเรามีบัตรเครดิตด้วยมีอะไรด้วย
ถูกต้องแล้วยอดบ้านเราก็สูงเพราะว่าเอาหลังเดียวเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ ค่ะ
แต่พอซื้อแล้วก็คุ้มเนาะ
มาก
คุ้มค่าเริ่มแรกเนี่ยคือน้องจริงๆแล้วน้องเขามีบัตรเครดิตอยู่
ๆใช่
ก้อนหนึ่งหลายตัวเหมือนกันก็เลยบอกให้น้องนะไปหาเงินมา
ใช่ ใช่
น้องก็แบบเหมือนกับไปหาเงินมา
ใช่ค่ะ
พอปิดเงินปิดบัตรเสร็จ
ปิดบัตรเสร็จนะ
เล่าต่อเลยค่ะ
ทีนี้ก็จะได้ยอดที่สูงขึ้นค่ะก็ อยู่ดีๆก็ผ่านใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อยู่ดีอ่ะเนื่องจากประวัติหนูดีด้วยประวัติหนูไม่ได้เสียอะไรถึงหนี้จะเยอะ
อื ม ค่ะ
แต่ถ้าประวัติดีมีเครดิตดีแล้วถ้าธนาคารบอกว่ามีเงินปิดไหมเผอิญน่ะแฟนพอจะหาเงินมาปิดให้ได้
มีเครดิต ใช่
เราก็เลยสามารถปิดตรงนั้นได้
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่เล็กไงคะที่ช่วยเมตตากรุณาผลักดันว่าเห็นว่าเราเนี่ยมีเครดิตที่ดีไม่เคยมีประวัติเสียเลยใช่ค่ะ10 กว่าปีนี่ทำมาสวยมากก็นั่นแหละก็เลยได้
ยินดีค่ะยินดีทุกอย่าง ใช่ ถูกต้อง เนี่ยแหละ
บ้านหลังนี้ค่ะ
เป็นผลที่แบบเราทำประวัติดีแล้วอยู่บ้านหลังนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ รู้สึกนะอยากกลับมาทุกวันเลยค่ะเพราะซื้อให้แม่กับลูกอยู่แต่ตัวเองอะยังทำงานอยู่ที่กรุงเทพแต่พอวันหยุดอะค่ะกลับมาเนี่ยจะแบบ happy มากๆใช่จะมามองแล้วก็กวาดทำนู่นทำนี่ค่ะเพราะว่า
จะ happy ใช่ไหม
อยู่แล้วมันอบอุ่นจริงๆพี่เล็กหนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะหนูชอบอะ
ค่ะ <laughs> ดีใจนะดีใจที่แบบได้เจอคนที่ชอบบ้านแต่จริงๆแล้วคนที่ซื้อบ้านพี่ทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยู่แล้วมีความสุข
ใช่ ค่ะ ใช่หนูเชื่อแบบนั้นก็บ้านดีบรรยากาศดีใช่
จริงๆอา อา อาแต่บางอย่างจะบอกว่าบางอย่างอย่างเช่นยกที่จะต้องยกตัวอย่างข้อเสียมันก็มีอย่างเช่นเรื่องแอร์
อะฮะ
ต้องบอกว่าแต่แอร์เนี่ยมันไม่ได้มาจากพี่ก็ซื้อจากบริษัทมาแต่แอร์มีปัญหาพี่เล็กก็ต้องดูแล
อ๋อ พี่เล็กก็ดูแลให้ support ลูกค้าอยู่แล้วจนลูกค้าก็ยังเกรงใจเลย
รับผิดชอบใช่ ถูกต้องคืองี้เราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องไม่ใช่ว่าเป็นลูกค้าอย่างเดียว
ค่ะ พี่เล็กพูดเสมอ
หลายๆคนที่ซื้อบ้านพี่ไปพี่จะบอกเสมอว่าเราอยู่กันแล้วเรามาอยู่เป็นครอบครัวกานต์สินีแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นพี่เป็นน้องมีอะไรไม่ต้องเกรงใจสามารถบอกได้ หลายๆคนนะลูกค้าหลายๆคนเกรงใจพี่
ใช่หนูเชื่อหนูว่าคนหนึ่งแหละ
หลายๆคนลูกค้าเกรง ใช่บอกว่าไม่ต้องเกรงใจคืออะไรที่เป็นความสุขของลูกค้าเนี่ยเรายิน
ค่ะ
ดีแล้วก็ปากต่อปากในการที่เราดูแล
ค่ะ
ก็จะอาจจะมีการแนะนำว่าอุ๊ยพี่เล็กดูแล take care ดีช่วยเหลือทุกอย่าง
นี่แหละแล้วสิ่งที่พี่เล็กทำดีๆเจ้าของโครงการดีๆยังไงลูกค้าก็ต้องเข้ามาอีกเยอะๆแน่นอน
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆว่าที่เป็นลูกค้าและแถมมาทีไรก็จะชอบซื้อขนมทำอะไรมาให้พี่กินนะ
วันนี้ไม่ได้ซื้อ
ไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นไรตอนนี้พี่ลดความอ้วนอยู่อะค่ะ
อื มค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนด้วยนะคะที่มาอุดหนุนโครงการเราเราก็จะบอกว่าเราจะรักษาคุณภาพให้ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ